สวัสดีครับ ผมวัลลภ กิตติวิวัฒน์รองผู้ว่าการสายงานปฏิบัติการและบำรุงรักษา การปรับนโยบายขององค์กรโดยการเพิ่ม E และ D เข้ามาจนเป็น Trusted ถามว่าผมมีคำแนะนำแนวทางอย่างไรแก่บุคลากรในสายงานของผมตามปัจจัย E และ D ปัจจัย E ย่อมาจาก engagement เนี่ยทุกปีผมจะให้นโยบายและก็แนวทางปฏิบัติงานแก่พนักงานในสายงาน สร้างอาชีวอนามัยและความปลอดภัยในสถานที่ทำงาน ถ้าท่านผ่านไปท่านก็จะเห็นว่ากองโรงงานเก่าปัจจุบันได้มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก เราจะปรับปรุงกองหม้อแปลง กองมิเตอร์และอาคารอื่นๆ อย่างต่อเนื่อง และคิดว่าภายในไตรมาสหนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยทุกอาคารจะรับการดูแลอย่างเรียบร้อย ส่วนปัจจัย D หรือ Data Driven นั้นก็เป็นกระบวนการที่เราใช้ข้อมูลมาประมวลผลเพื่อใช้ในการตัดสินใจ เราทำแดชบอร์ดในการติดตามการเบิกจ่ายงบลงทุน เมื่อเป็นดิจิทัลแพลตฟอร์มเนี่ยทุกคนสามารถเข้าไปดูได้ติดตามได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านมือถือผ่าน iPad จากเดิมแบบเก่าๆ คือต้องใช้กระดาษ hard copy มานั่งคอยติดตามการคอยประชุมกัน นี่คือตัวอย่างหนึ่งคือการเอาข้อมูลมาใช้ในการบริหารจัดการอย่างง่ายๆ ปัจจุบันเรามี มิเตอร์ที่วัดหน่วยการใช้ไฟอยู่เป็นจำนวนมากเกือบ ยี่สิบ ล้านเครื่อง นี่คือตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมที่มันเกิดขึ้นในสายงานปฏิบัติการและบำรุงรักษาครับ ปัจจัยขับเคลื่อนค่านิยมที่ปรับจากความเชื่อมั่นสู่ความไว้วางใจ ผมจะสร้างความไว้ใจให้กับบุคลากร และส่งต่อความไว้ใจให้ลูกค้าภายนอกอย่างไร สายงานปฏิบัติการและบำรุงรักษาเนี่ยมีความรับผิดชอบหลักก็คือการดูแลบำรุงรักษาโครงข่ายระบบไฟฟ้าของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ ตั้งแต่สถานีไฟฟ้าระบบส่งระบบจำหน่าย ไปจนถึงมิเตอร์วัดหน่วยการใช้ไฟมันถ้าถามผมว่าความไว้วางใจความเชื่อมั่นมันมีมานานแล้ว เพียงแต่ว่าตัวดีมาเพิ่มประสิทธิภาพ เราดูแลเรื่องความมั่นคงระบบไฟฟ้าคุณภาพไฟฟ้านี่ เราพบว่าทุกปีที่ผ่านมาเนี่ยเราผ่านเกณฑ์ระดับห้ามาทุกปีครับ มันทำให้เราพบว่าโครงข่ายระบบไฟฟ้าเรามั่นคงแข็งแรงขึ้น ปัญหาไฟฟ้าขัดข้องน้อยลง มีการร้องเรียนน้อยลง เมื่อเรามีความไว้วางใจซึ่งกันและกัน เราเชื่อมั่นกัน ส่งผลให้ระบบไฟฟ้ามีความมั่นคงขึ้น ลูกค้าเรา happy อยู่แล้วครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นที่เราคิดว่าความเชื่อมั่น ความเข้าใจในภารกิจงาน ความไว้วางใจซึ่งกันและกัน ก็ส่งผลกระทบไปถึงลูกค้าในทางบวกครับ ในฐานะผู้บริหารผมจะสนับสนุนหรือส่งเสริมกลไกด้านความคิดสร้างสรรค์ที่พัฒนาจนเป็นนวัตกรรมได้อย่างไร ครับเรื่องเรื่องความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมก็เป็นหนึ่งนโยบายหลักที่ให้มาทุกปีหนทางหนึ่งที่จะอยู่รอดในธุรกิจนี้ได้จำเป็นต้องมีนวัตกรรม เรากำหนดว่าทุกกองน่าจะต้องมีนวัตกรรมในแต่ละปีกองละอย่างน้อยหนึ่งชิ้นงาน แล้วก็จะเน้นไปทางดิจิทัลด้วย เราไม่ลังเลที่จะนำมาใช้งานมาพัฒนาต่อยอดเพื่อเป็นนวัตกรรมขององค์กร เพราะทุกคนล้วนมีความสำคัญ เป็นฟันเฟืองสำคัญในการขับเคลื่อน ผมต้องขอขอบคุณผู้บริหารพนักงานทุกท่าน สิ่งต่างๆที่เราได้ทำมา ผมคิดว่าเราทุกคนร่วมด้วยช่วยกัน ทุกคนต่างเป็นฮีโร่ ทุกคนต่างเชื่อมั่นไว้ใจกันในการทำงาน สมกับเป็น PEA Trusted Hero to Hero